สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเพิ่มเติมเรื่องของ Greddy New Profec EP 2 นะครับ ซึ่งEP แรกผมได้สอนใช้ปุ่มไปแล้ว วันนี้เราจะเข้าสู่ การใช้งานนะครับ ก็การใช้งานวันนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องของคำว่า Mode Test นะฮะ เราจะไปที่ Mode Test แล้วเราจะไปดูแต่ละฟังก์ชันของ Mode Test มีอะไรกันเราเริ่มเลยบิดกุญแจ on ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะตอนนี้จอกำลังทำงานนะครับขึ้นละ Greddy นะฮะ ต่อมานะครับ เราจะไปโหมด test ได้ เราต้องกดปุ่ม select ค้างไว้นะครับ select ค้างไว้จนเป็น off นะครับ พอ off เสร็จปั๊บ เราจะต้องกด 3 ปุ่มพร้อมกัน ใครที่ฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันให้ไปดูที่ EP 1 นะครับ ผมมีสอนการใช้ปุ่มอยู่นะครับ อ่ะ เราจะเริ่มเลยนะครับ กดปุ่มแรก 2 3 อ่ะ เข้าละสู่โหมด test นะฮะ โหมด test นี้จะมีอะไรบ้าง มีวาล์วครับ วาล์วเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ test solenoid นะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ การจะเข้า สู่ฟังก์ชันวาล์วได้นะครับ เราจะ ฟังก์ชันนี้คือ test ว่า solenoid ทำงานหรือไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายอีกทีนึง เพราะวันนี้คือถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องตัดอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับพวงมาลัยอยู่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว test ฟังก์ชันนี้ให้อีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะลองกดปุ่มเข้าไปนะครับ เขาทำอะไรได้ กดปุ่ม ตัวนี้นะครับ กลมๆ ใหญ่ๆ นี้ใส่กดเข้าไปปึ้ง จะเข้าสู่ฟังก์ชันวาล์วฟังก์ชันวาล์วนะครับ เราจะบิดขึ้นไปดู ว่าเขาทำงานหรือไม่ทำงาน อ่ะถ้าใครฟังเสียงอยู่ หวังว่าคงได้ยิน คือเราจะหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนได้ถึง 100%เพื่อดูว่า solenoid เขาทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ผมจะบิดไปจนถึง 100 เลยนะ อันนี้ก็ 60 70 แต่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะ 80 เริ่มน้อยลงละ 90 หยุด แล้วก็ 100 ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ก็คือเป็นระบบของเขา test ว่าฟังก์ชันยังทำงานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็คือ solenoid ผมทำงานเป็นปกตินะครับ ตอนนี้เราลงต่ำกว่า 10 ปั๊บเขาก็ไม่มีเสียงละ อันนี้ก็ลงศูนย์นะครับ พอเสร็จแล้วเรา test วาล์วแล้วว่า solenoid ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูฟังก์ชันถัดไป เรากดโหมดครับ กลับมาสู่หน้า Mode Test นะฮะ Mode Test เสร็จปั๊บ เราลงมาดู Display Display คืออะไร Display คือ เป็นการบอกให้รู้ว่าหน้าจอของคุณ เสียหายหรือไม่เสียหายเป็นการเช็คเม็ดสีอะครับอ่ะเราลองกดดูนะครับ กดเข้าไปปึ้ง ถ้าสีเต็มจอ ไม่มีจุดดำหรือจุดตรงไหนเลย แสดงว่าจอของคุณยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้ามีเม็ดสีที่หายไป แสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จอของคุณอะเริ่มเสื่อมละ การใช้งานแนะนำว่า New Profec อย่าไปตากแดดนะครับ ถ้าตากแดดก็เดี๋ยวบันเทิงนะฮะ ต่อมาเรากลับมาดูที่โหมดต่อนะครับ กดโหมดออกสู่หน้าเมนูของฟังก์ชันโหมด test นะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Reset ครับ Reset เนี้ยคือ Reset อะไร Reset ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัส หรือจะเป็นการเซตตั้งค่าไว้ว่า High Boot เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ Low Boot กี่เปอร์เซ็นต์ คุณตั้งอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณกด Reset ปั๊บ ผมจะกด Reset ให้ดูนะครับ กด Reset ปึ้ง เขาจะถามว่า yes หรือ no สมมุติว่าผมต้องการ no ก็คือ no ก็คือไม่ เลือกไม่ ไม่ reset แต่ถ้าผมกด yes ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น การกดนะครับ เลือกก็หมุนนะฮะ หมุนหมุนลูกบิดตัวนี้นะครับ บิดแก๊กเดียวก็ไปแล้วนะ แก๊กแก๊กไปทางซ้ายลงขวาขึ้นนะครับ เราลองกด yes ดู ปึ้ง จะมีเสียงบีบยาวๆ อ่ะ reset ตัวเองละเขา reboot จอขึ้นมาใหม่ครับ อะไรที่ผมเคยตั้งค่าไว้ในนี้จะหายไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ทั้ง 3 ฟังก์ชันจบลงเพียงเท่านี้ แต่ว่าอย่าพึ่ง ไปไหนนะครับ เราจะมาดู solenoid ทำงานกันนะครับ เพราะเมื่อกี้ผม test แล้วอย่างที่บอกคือ test แล้วมันไม่เห็นชัด เดี๋ยวเราจะไปเห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามสักครู่ครับ มาต่อกันด้วยเรื่องของการ test โหมด test แล้วหัวข้อวาล์วนะครับ ที่ผมบอกว่า ผม test แล้วไม่สามารถออกไปนอกรถได้ ตอนนี้ก็คือปลดอุปกรณ์ออกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะลองกดปุ่มเซตนะฮะ เซตปุ๊บเขาขึ้นเปอร์เซ็นต์ เราจะลองบิดไปจนกว่า solenoid จะเริ่มดังนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ดังแล้วนะครับ ประมาณ 20%แล้วกัน อ่ะ 25%ก็จะดังหน่อย เพื่อให้ทุกคนดูและเข้าใจ อ่ะ solenoid ของผมตัวนี้นะครับ ดังอยู่นะ ก็เนี่ยคือการ test solenoid ว่าทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ต่อมาก็จะขออนุญาตปรับกับศูนย์นะครับ เพื่อที่จะแบบว่า หนวกหูเนาะ แค่นั้นแหละ นี่คือการ test ว่า solenoid valve ของเราทำงานไหมนะครับ ตอนนี้ทำงานเป็นปกติ เพราะนั้นก็คลิป EP 2 ของเรา ในครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนนี้คนเดิมที่จะมาเพิ่มเติมสาระใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ในวงการยานยนต์ของเรา ได้รับรู้อะไรอีก ก็ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามสาระใหม่ๆ ได้เสมอนะครับ ผมจะหาเรื่องใหม่ๆ มาเสริมเติมให้ แต่ว่าส่วน Greddy New Profec ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เรายังจะมี EP ถัดๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ